สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เอย channel ค่ะวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนไปเดทกับเอยหนึ่งวัน เป็นวันที่เอยอยู่คนเดียว แล้วก็รู้สึกว่าอยากไปที่ที่หนึ่งนะคะ ก็เลยเก็บของแล้วก็เตรียมตัวออกมาเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่าเราจะไปที่ไหน
วันนี้นะคะเอยก็พาทุกคนมาที่คาเฟ่แมวนั่นเอง วันนี้นะคะคาเฟ่แมวที่เรามาก็อยู่ที่ท่าพระค่ะ จริงๆเอยก็มาที่นี่2รอบแล้วนะทุกคน เพราะว่าเครื่องดื่มอร่อยมาก แล้วก็เนี่ยน้องแมวน่ารักมากนะคะ อย่างเช่นน้องคนนี้คือตัวเท่าฝ่ามือเองแต่กินเก่งมาก แล้วถ้าทุกคนฟังเสียงในคลิปดีๆนะคะ ก็คือจะมีเสียงจับๆที่น้องกินด้วย น้องคนนี้ก็คือแบบตาแป๋วมากทุกคน คือมาแล้วอยากมาอีกแน่นอน
ค่ะและนี่ก็เป็นเพียงวันแรกนะคะ ที่พาทุกคนมาเดทกับเอย ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะไปที่ไหนฝากทุกคนติดตามด้วยนะ ก่อนนั้นนะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา spoil ทุกคนไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหน พรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปที่ที่หนึ่งเป็น feel แบบสวนทุ่งกว้างเนาะแล้วก็มีดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกัน วันนี้ไปนอนละทุกคนอย่าลืมกด subscribe ด้วย <laughs> ผมมาเช้าอีกวันเลยทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกับเราเย้เดี๋ยววันนี้จะพาไปสวนรถไฟนะคะ ก็คือช่วงนี้เขาแบบมีปอเทืองอยู่พอดีเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูดอกไม้เหลืองๆกับเรา ไปกันเลยหนึ่งสองสาม ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนรถไฟแล้วนะคะแล้วนี่ก็คือทุ่งปอเทืองที่เราพูดถึง แอบซูมให้ดูใกล้ๆ คือเหลืองน่ารักมาก บรรยากาศแบบดีเวอร์ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 3 แล้วนะคะ ของการเที่ยวคนเดียวพาทุกคนมาเดทกับเอยเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปใต้บ้านคาเฟ่กันคือเอยอยากไปคาเฟ่นี้มานานแล้วอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันแล้วก็ช่วงนี้นะคะ ใกล้จะสอบปลายภาคแล้ว เดี๋ยวจะไปดูว่าคาเฟ่นี้เนี่ยเราไปนั่งอ่านหนังสือ mood มันจะดีแค่ไหน แล้วก็มันเขาจะมีเวิร์กช็อปหรือว่าอะไรเล็กๆ อย่างเช่นระบายสีอะไรอย่างงี้ให้ทำด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ไปกันเลย
ทุกคนเมื่อกี้ที่ไปคาเฟ่ใต้บ้านมานะคะ ก็คือด้วยความที่วันนี้เป็นวันหยุดคนในคาเฟ่ก็เลยแอบเยอะนิดนึง แล้วก็ตอนนี้นะคะเราว่ามาอยู่ที่ MRT สนามชัยนะคะ เพื่อพาทุกคนมาเที่ยวอีกที่หนึ่งเป็นอย่างสุดท้ายก่อนกลับ เฮ้ยรู้สึกวันนี้แต่งหน้าได้ดี เดินไม่ดูทางไปนิดนึงก็เลยออกผิดทาง ไม่จริงๆน้อยครั้งมากที่เอยจะแบบออกมาเที่ยวคนเดียวเวลาไปไหนจะต้องมีเพื่อน แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เพื่อนๆกลับบ้านกันนะคะ แล้วก็เอยอยู่หอคนเดียวก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมาใช้ชีวิตคนเดียว ไม่รู้ว่าทุกคนไปเที่ยวครั้งนี้จะสนุกกับเอยไหมแต่ว่าเอยพยายามพาทุกคนไปเที่ยวแล้วก็ energy boost ตลอดเวลานะคะ ทุกคนเลยรู้สึกร้อนมากเหมือนได้ไปออกกำลังกายมาดูเหงื่อดิ หน้าหยือไปหมด แต่ตอนนี้เราจะกลับสถาบันกันนะคะ หมดเวลาสนุกแล้วสิ ก็คือ วันนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้าย และเราก็ออกเที่ยวยันวันสุดท้าย ตอนนี้ได้เวลากลับแล้ว แล้วก็จบคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ